แม้โชคลาภวาสนาจะมีน้อย จะต่ำต้อยในสายตาชนทั้งหลาย อย่าได้หวั่นกับคำพูดของใครๆ จงตั้งใจภาคเพียรสร้างความดี คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นไทย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 10 สิ่งนี้ถ้าเราได้ทิ้งไปแล้ว ในชีวิตนี้จะไม่ทุกข์อีกเลย ท่านผู้ฟังครับ และสิ่งที่เราควรจะทิ้งในข้อแรกนั้น ก็คือการที่จะต้องทิ้งนิสัยที่เอาแต่โทษคนอื่น ก็เพราะว่าคนเรานั้นหลายต่อหลายคน พอเมื่อเวลาที่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ก็มักจะหาใครสักคนมารับผิดชอบ จะต้องคอยโทษคนอื่นอยู่ตลอด ไม่เคยที่จะยอมรับว่าเป็นความผิดของตนเอง และสำหรับท่านใดที่มักมีนิสัยเช่นนี้ ก็ขอจงได้หันกลับมาเปลี่ยนความคิดใหม่ มานั่งหาวิธีแก้จะดีกว่า เพราะบางอย่างที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันได้อีกแล้วครับ สิ่งที่ควรจะทิ้งออกจากชีวิตไปให้ได้ในข้อที่2ก็คือความอิจฉา ก็เพราะว่าความอิจฉาที่ได้เกิดขึ้นนั้น เหตุผลจริงๆแล้ว มันก็คือการที่เรานั้นไปเปรียบเทียบชีวิตของเรากับชีวิตของคนอื่น โดยการที่เรามองในสิ่งที่เราไม่มี แต่เขามี การที่ได้ทำเช่นนี้ก็จะเป็นการทำร้ายตัวของเราเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ก็ขอให้ได้ลองคิดดูว่า หากว่าความสำเร็จของคนอื่น ทำให้เราต้องมานั่งเป็นทุกข์ใจไม่มีความสุขอยู่แบบนี้ และถ้าเป็นอยู่แบบนี้เรื่อยไป ก็จะมีแต่ตัวของเราเองนี่แหละครับที่จะเป็นทุกข์ ข้อที่3ก็คือการทิ้งความกลัวในการจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่เสมอ ก็ขอให้เราได้คิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพบเจอ แม้สถานการณ์ปัจจุบันมันจะแย่สักแค่ไหน ไม่ว่าจะรับมือได้บ้างไม่ได้บ้าง เราอยากที่จะแก้ไขแต่ไม่อยากที่จะเปลี่ยนมัน นั่นก็เป็นเพราะเรากลัวการเริ่มต้นใหม่ หรือกลัวการที่จะต้องลองอะไรใหม่ๆ แต่ก็ลองคิดดูว่าถ้าเรายังทำในสิ่งเดิมๆ ก็จะไม่ทำให้มีอะไรดีขึ้น ลองมองหาหนทางใหม่ รู้จักที่จะเริ่มต้นใหม่เสียบ้างครับ ข้อที่ 4 ทิ้งการบ่นหรือการตำหนิ แทนที่เราจะบ่นหรือจะตำหนิในเวลาที่เราไม่ได้ดังใจนั้น ก็ขอให้ได้ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ โดยการตั้งสติมองว่าปัญหานี้แท้จริงแล้วมันเกิดจากสิ่งใด และควรจะแก้ไขอย่างไร เมื่อทำได้เช่นนี้ เราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ ข้อที่ 5 ทิ้งการทำงานที่มากเกินไป ก็เพราะว่าในบางครั้งนั้น ความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานหนักอย่างหักโหมอยู่อย่างเดียว คนบางคนนั้นให้เวลาเต็มที่กับงาน ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่มีเวลาให้กับตนเอง ก็จึงทำให้เสียทั้งสุขภาพ เสียทั้งคนรอบข้างไป ก็จึงจะต้องรู้จักกับความพอดี รู้จักพอประมาณ ที่สมควรกับกำลังของตนครับ ข้อที่ 6 ทิ้งความคิดที่ว่าตัวของเราเองนั้นจะต้องถูกต้องเสมอ ก็เพราะว่าไม่มีใครที่จะเก่งไปในทุกเรื่อง และการที่เราจะต้องมานั่งเครียดว่าเราไม่สมบูรณ์แบบนั้น มันก็จะทำให้เราไม่มีทางมีความสุขได้ ก็ขอจงได้ปล่อยวาง และก็ขอให้ยอมรับว่านี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ ข้อที่ 7 ทิ้งความเชื่อที่มันจำกัดความสามารถของเรา ก็เพราะว่าบางคนนั้นก็มักจะมีความเชื่อที่ว่า เราทำนู่นไม่ได้ ทำนี่ไม่ได้ และความคิดอย่างนี้ล่ะครับ ที่มันเป็นอุปสรรคสำคัญในชีวิตของเรา ที่จะทำให้เรานั้นไม่อาจจะทำในสิ่งที่รักจริงๆ สิ่งที่ท้าทายในเรื่องต่างๆ ก็จะไม่มีทางสำเร็จได้ครับ ข้อที่ 8 ทิ้งความคิดที่ว่าทุกๆอย่างนั้นควบคุมได้ คนเราโดยส่วนใหญ่นั้นก็มักที่จะมีความคาดหวังสูงในสิ่งที่ตนได้ทำได้คิด ชอบให้ทุกอย่างนั้นมันเป็นไปอย่างที่เราคิด แต่ทว่าพอผลลัพธ์มันไม่ใช่อย่างที่คิดเอาไว้ ก็จะต้องมานั่งเสียใจ และก็ต้องหมดหวัง หมดกำลังใจไปในที่สุด ที่มันทุกข์มากนั้นก็เพราะว่ามันหวังมากนี่แหละครับ ฉะนั้นแล้วก็จะได้คาดหวังอะไรมากๆ ขอให้ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ เราจะต้องเรียนรู้และก็ต้องแก้ไขปัญหาในทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็เพราะว่าในโลกนี้นั้นก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ที่จะสามารถควบคุมให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการได้ทุกอย่าง ข้อที่ 9 ทิ้งเพื่อนที่มีนิสัยแย่ๆ ก็แน่นอนว่ามนุษย์เรานี้ก็เป็นสัตว์สังคม และก็ได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างค่อนข้างสูง ดังนั้นก็จึงมีคำกล่าวที่ว่า อยากที่จะเป็นคนแบบไหน ก็อยู่ที่ว่าได้ใกล้ชิดกับคนแบบใด ฉะนั้นการที่ได้คบเพื่อนก็ถึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเรามีเพื่อนที่ดีเราก็จะดีไปด้วย แต่หากว่าเรามีเพื่อนที่ไม่ดีในสักวันหนึ่งเราก็จะพลอยแย่ไปด้วยครับ ข้อที่10ทิ้งอดีตที่มันได้ผ่านไปแล้ว อดีตก็คือประสบการณ์ที่มีทั้งดีและก็ไม่ดี มันก็คือสิ่งที่สร้างตัวตนของเรามา แต่มันก็ไม่ควรที่จะเป็นสิ่งที่รวบรวมความเสียใจและเรื่องราวที่ผิดพลาดต่างๆ ที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต อันเป็นสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้ และถ้าอดีตนั้นมันทำให้เราก้าวไปไหนไม่ได้ และเมื่อมันได้เป็นแบบนั้น ก็ขอให้ได้ปล่อยวาง และก็ทิ้งมันไปบ้างก็ดีครับ
โอกาสต่อจากนี้ก็มาต่อกันอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง 10 สิ่งที่คนเข้มแข็งเขาจะไม่ทำเป็นอันขาด ท่านผู้ฟังครับ และการที่คนเราจะเข้มแข็งได้อย่างแท้จริงนั้น สิ่งสำคัญก็คือจะต้องชนะใจตนเองให้ได้เสียก่อน ก็หมายถึงการเอาชนะจิตใจในฝ่ายต่ำหรือกิเลสตัณหาในตัวของเราเอง หรือการเอาชนะจิตใจที่ชั่วทั้งสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมด้วยคุณงามความดีจรรยาบรรณหรือจริยธรรมที่มีคำสอนอยู่ในศาสนาทั้งหลาย ซึ่งการที่คนเราจะสามารถเอาชนะใจตนเองได้นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องฝึกหัดแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีของตนเองให้เกิดนิสัยดีขึ้นมาทดแทน ก็คือคนที่จะสามารถชนะใจตนเองได้ก็จะต้องสามารถรักษาศีลหรือมีธรรมะอยู่ในใจเป็นปกตินั่นเองครับ และเมื่อคนเราสามารถที่จะชนะใจตนเองได้ในด้านใดก็ตาม เราก็จะได้ผลดีในด้านนั้นกลับมาเช่นกันครับ และก็เพื่อที่เราจะชนะใจตนเองให้ได้ทั้งยังเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น ก็จึงอยากที่จะให้ลองมาพิจารณาไปพร้อมกันในสิ่งที่คนเข้มแข็งเขาก็จะไม่ทำเป็นอันขาด จากทั้ง10ข้อดังต่อไปนี้ครับ และ10สิ่งที่คนเข้มแข็งเขาจะไม่ทำกันในข้อที่1ก็คือการโทษสิ่งรอบตัวว่าเลวร้ายแต่ก็ทนอยู่กับสิ่งนั้นไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง 2. โทษตัวเองว่าไม่เอาไหนแต่ก็ไม่ทำตัวเองให้ดีขึ้น 3. พ่ายแพ้กับสุขระยะสั้นไม่อดทนอดกลั้นเพื่อสุขที่ยั่งยืนกว่า 4. ไฟลุกเป็นพักๆเหมือนพลุสว่างไสวแต่ก็ดับไวใช้นำทางชีวิตไม่ได้ 5. ให้เสียงรอบข้างที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ให้มันดังกว่าเสียงในใจที่บอกว่าให้ลองดูก่อน 6. กลัวที่จะทำอะไรใหม่แล้วก็มานั่งคิดว่าจะเป็นยังไงนะถ้า 7. ยอมแพ้อ่อนแอไม่เป็นในวันที่ได้พยายามจนถึงที่สุดแล้ว 8. รักเมตตาคนอื่นแต่ไม่เคารพตนเอง 9. จมกับอดีตกังวลกับอนาคตจนลืมว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด 10. คิดใหญ่แต่ไม่ทำอะไรเลย และก็อยากที่จะขอฝากเอาไว้ครับว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเรามันก็ไม่สำคัญเท่ากับเราทำอะไรกับตัวเอง ใครพูดอะไรกับเราก็ไม่สำคัญเท่าเราพูดอะไรกับตัวเอง ใครคิดอะไรกับเราก็ไม่สำคัญเท่าเราคิดอะไรกับตัวเอง ใครจะคิดจะพูดจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาเราก็ไม่อาจที่จะไปควบคุมอะไรเขาได้ และสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดเราทำมันก็เป็นเรื่องของเรา เราก็ต้องรับผิดชอบให้ดี ก็ถ้าเรารับผิดชอบต่อความคิดคำพูดการกระทำของตนเองได้ดีแล้ว โลกใบนี้ก็จะมีคนทุกข์และเป็นโทษกับตัวเองและผู้อื่นน้อยลงไปอีกหนึ่งคน หนึ่งคนก็อาจจะดูเป็นตัวเลขที่ดูจะน้อยไป แต่ขอเพียงเราทุกคนได้ฝึกฝนที่จะเป็นหนึ่งคนนั้นสังคมของเราโลกของเราก็จะดีขึ้นมากทีเดียวครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง อะไรที่ใช่ยังไงก็เป็นของเรา ถ้ามันไม่ใช่มันก็จะจากเราไปเอง ท่านผู้ฟังครับ แล้วก็มีคำกล่าวที่ว่าอะไรที่มันเป็นของของเราอย่างไรมันก็ต้องเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอย่างไรเสียมันก็ไม่ใช่ของเรา เชื่อว่าก็คงจะเป็นประโยคที่หลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง แต่ก่อนที่จะฟังแบบผ่านๆไม่ค่อยได้ใส่ใจมันเท่าไหร่ ก็อยากที่จะขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ลองนึกถึงเหตุการณ์ที่ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่มากๆจนไม่อยากที่จะเจอกับอะไรอีกเลยในชีวิตนี้ จนกระทั่งไม่อยากที่จะเห็นหน้าหรือจะเจอใครอีก แล้วก็ลองนึกถึงคำคำนี้มาให้กำลังใจกับตนเอง ว่าอะไรที่มันเป็นของเราอย่างไรมันก็เป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่ของของเราอย่างไงมันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีแล้วก็ปล่อยมันไปซะเถอะครับ และถ้าหากใช่ของเราจริงสักวันหนึ่งมันก็จะต้องกลับมา แม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาสักหน่อยก็ตาม เพียงแค่ประโยคนี้มันก็จะทำให้ใจของเรารู้สึกดีขึ้นมา แม้ว่ามันจะดูเศร้าไปนิด แต่ก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจตัวเองได้เสมอในทุกวัน และแม้ว่าตอนที่คบกับใคร แล้วจบด้วยการเลิกกัน เราก็จะต้องทำใจยอมรับกับมัน โดยไม่มีข้อแย้งอะไรเลย ก็เพราะในเมื่ออีกฝ่ายนั้น เขาก็ได้คิดทบทวนมาดีแล้ว ดังนั้นเขาก็จึงได้ตัดสินใจบอกเลิก และก็เข้าใจดีครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยาก ที่จะไม่ให้ตัวของเรานั้นไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ทว่าในใจนั้นมันก็คงอยากจะร้อง อยากจะตะโกน อยากจะโวยวายออกมา อยากที่จะร้องไห้ฟูมฟายออกมาดังๆ ก็เพื่อที่จะบอกให้เขาได้รู้ว่าเราเสียใจมากๆ เสียใจแค่ไหน แต่ก็กลับกลายเป็นว่าก็มีเพียงประโยคเดียวเท่านั้น ที่เวียนวนซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าณเวลานั้น ที่ว่าอะไรที่เป็นของเรายังไงก็เป็นของเรา อะไรที่ไม่ใช่ของของเรายังไงก็ไม่ใช่ของเรา และเขาก็คงไม่ใช่ของเรา เขาก็จึงจำจะต้องจากเราไปจริงๆ และในเวลาที่เราได้คาดหวังไว้น้อยที่สุด เราก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ที่สุดได้ เราก็จะรู้สึกดีมาก ถ้าทำให้ใครบางคนมีความสุขได้ เพียงแค่ว่าเรานั้นก็จำจะต้องเป็นตัวของเราเอง จริงๆแล้วรักแท้มันก็อาจจะเป็นเพียงแค่คนสองคนที่ก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไร ไม่ยอมล้มเลิกความพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน ก็อย่าได้ให้ใครบางคนเป็นคนสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าตัวของเราเองก็เป็นแค่ตัวเลือกของเขา ผู้ให้ก็จะต้องรู้จักพอ ก็เพราะว่าผู้รับที่เห็นแก่ตัวก็ย่อมไม่รู้จักพอ และเมื่อต้องสูญเสียความรักไป ก็จะได้คิดว่าบางสิ่งมันจะจบลง ให้คิดว่าบางสิ่งมันก็กำลังจะเริ่มต้น ความรักมันก็จะเข้ามาหาเราเมื่อเราเลิกโฟกัสที่คนอื่น และก็เริ่มรักตนเอง อย่าได้ตัดสินใครบางคนเร็วเกินไป ก็เพราะว่าเวลามันก็จะเป็นตัวให้คำตอบ ใครบางคนบนโลกนี้ เขาก็อาจที่จะกำลังรอคอยและต้องการคนแบบเราในแบบที่เราเป็น และยิ่งถ้าเราได้ปล่อยสิ่งที่มันไม่ใช่ของของเราไปเร็วเท่าไหร่ เราก็จะได้เจอสิ่งที่คู่ควรเร็วขึ้นเท่านั้นครับ ก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ